สวัสดีค่ะชาววันอาทิตย์ เดือนนี้ชีวิตคุณจะไปในทิศทางไหน มาดูกันด้วยไพ่พรหมญาณ3ใบนี้นะคะ
ใบแรก ไพ่พระราหู ไพ่ใบนี้เป็นสัญญาณเตือนให้ระวัง อาจมีเรื่องวุ่นวาย เรื่องเข้าใจผิด หรือปัญหาที่เข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวค่ะ ช่วงนี้ต้องใช้สติให้มาก อย่าเพิ่งเชื่อใจใครง่ายๆ ใบที่2ไพ่กุมารทอง แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะหลังจากเรื่องวุ่นวาย คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอายุน้อยกว่า หรือมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด แต่เป็นไปในทางที่ดีเกิดขึ้น การเจรจาต่อรองจะสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์
ใบที่ 3 ไพ่หนุมานกับนางเบญจกาย บทสรุปที่ยอดเยี่ยม ไพ่ใบนี้หมายถึงการได้รับชัยชนะ จากการใช้สติปัญญาและความเฉลียวฉลาด คุณจะสามารถเอาชนะทุกปัญหาที่เข้ามา ได้ด้วยความสามารถของตัวเอง
สรุป เดือนนี้คุณจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทาย พระราหู แต่จะได้รับความช่วยเหลืออย่างไม่คาดคิด คือกุมารทอง และใช้ไหวพริบเอาชนะทุกอย่างได้สำเร็จ คือหนุมานกับนางเบญจกาย
ไม่ว่าวันนี้โชคชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ และขอให้มีความสุขตลอดทั้งวัน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ พิเศษ ลูกค้าใหม่ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัว รับส่วนลดทันที 10%รีบหน่อย โปรโมชั่นมีจำนวนจำกัด สนใจทักมาได้เลย @166xkghm